ถูกพิพากษาในคดีปี 50 ก็แปลว่าในปี 52 เนี่ยศาลอุทธรณ์เนี่ยคือ เขาจะต้องเดินทางนะหรือทำ video conference ก็คือในกรณีพัทยา เพราะว่ากรณีพัทยามันฎีกาศาลฎีกาตัดสินไปแล้ว รอบนั้นเนี่ย ถูกจำคุกไป คนละ 4 ปีนะแล้วก็ขณะนี้ก็อยู่ในเรือนจำอยู่จำนวนหนึ่ง ซึ่ง อันที่จริงในตอนชั้นต้นเนี่ยมันก็ อะไรอ่ะก็คือมีการยกฟ้องไปแล้ว มองว่าฟ้องซ้ำแต่เมื่อศาลอุทธรณ์บอกว่าฟ้องไม่ซ้ำ ก็ชะตากรรมของแกนนำก็นอกจากอยู่ในเรือนจำแล้วก็ต้องวิ่งขึ้นศาลที่นี่ แล้วก็ต้องวิ่งไปศาลที่พัทยาด้วย ไปไปมามาเพราะนั้นก็ อยู่ในระหว่างเรื่องของคุก แล้วก็ศาลในกรุงเทพแล้วศาลต่างจังหวัดประมาณว่า ก็จะเป็นอย่างนั้นแต่ว่า เท่าที่ทราบก็ฎีกาต่อนะฮะซึ่งศาลฎีกาเราก็ไม่แน่ใจว่าจะออกมาเหมือนชั้นต้นหรือเหมือนอุทธรณ์ถ้าเหมือนอุทธรณ์ก็เป็นเรื่องยากลำบากอีกครั้งหนึ่งแล้วคนที่ สมมุติว่าถ้ามีได้รับการอภัยโทษ ก็ต้องประกันตัวใหม่ นะต้องประกันตัวใหม่อีกครั้งหนึ่งนี่ก็เป็นเรื่อง ที่ ชี้เห็นว่าชะตากรรมแกนนำนปชนั้นก็วิ่งไปวิ่งมาระหว่างคุกเรือนจำศาล ในกรุงเทพและต่างจังหวัด นั่นก็เป็นเรื่องที่ว่าน่าเศร้าแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้น จริงแล้วแล้วก็ เราก็จะไม่มีการโอดครวญอะไร นะเพราะถือว่า เมื่อ การต่อสู้ของประชาชน ให้ได้ระบอบประชาธิปไตยนั้นเนี่ย ยังไม่ประสบผลสำเร็จ นะอำนาจยังไม่เป็นของประชาชน กติกาที่ถูกสร้างขึ้นในระหว่างนี้เนี่ย เราก็ต้องยอมรับชะตากรรม นะเพราะว่าในการต่อสู้ของเรานั้นเป็นการต่อสู้ในระบบ แต่ว่าระบบที่มันแตกต่างกันก็อาจจะมีปัญหาอยู่ ดังที่เห็นอยู่นะฮะเนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ว่า น่าเศร้า น่าเศร้า แล้วก็ วันนี้นี่ก็มากันครบครันนะอย่างหนึ่งก็คือแกนนำหลัก ของนปชนั้นเนี่ย ไม่เคยไปไหน ไม่ว่าจะมีปัญหาถูกฟ้องต้องเข้าเรือนจำไปศาลเนี่ย แกนนำหลักของนปชนะฮะ ในอดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ย ยอมรับชะตากรรมที่สำคัญก็คือต้องอยู่สู้ร่วมกันกับพี่น้องประชาชน จะไม่ไปไหนเราก็ไม่ได้หมายความว่าคนที่ไปเนี่ย จะมีปัญหาอย่างหนึ่งอย่างใดแต่ว่า หลักการของเราก็คือว่า เราต้องอยู่กับพี่น้องประชาชนแม้สภาพที่อยู่กับพี่น้องประชาชนนั้นจะเป็นเวทีที่อยู่ในคุกก็ตาม
ประธานนิดนึงครับสภาพจิตใจแล้วก็สุขภาพของแกนนำที่อยู่ในเรือนจำโดยเฉพาะของ คุณหมอกับคุณหมอเวงกับทางคุณวีระ
ก็โอเคก็แบบผู้สูงอายุนะฮะแต่ว่าก็หมายความว่า โรคบางอย่างก็ดีขึ้นแต่บางอย่างอย่างเช่นคุณวีระก็ยังไม่หายนะเป็นโรคมีอยู่หลายโรคของคุณหมอเหวงก็ไอ้โรคที่เคยหนักมันก็หายไปแล้วแต่ว่าโรคที่มันมีมาเป็นระยะระยะเนี่ยก็ยังมีอยู่แต่โดยทั่วไปก็ถือว่า มีโอกาสได้เข้าไปอยู่ในโรงพยาบาลราชทัณฑ์ก็ถือว่า ได้มีโอกาสได้รับการดูแลสุขภาพที่ดีขึ้นดังนั้น ก็ต้องขอบคุณในแง่นี้นะคะ ว่าทางกระทรวงยุติธรรมและโรงพยาบาลราชทัณฑ์ก็ดูแล นะคะพวกคนไข้เสมอหน้ากันก็ค่อนข้างดีแต่ยังไงก็ตามมันก็ ถึงแม้ว่าเขาจะดูแลดีมันก็อยู่ข้างนอกมันต้องดีกว่าอยู่แล้ว นะฮะมันก็ไม่มีใครอยากอยู่ข้างในแต่อย่างที่บอกว่าโดยทั่วไปแกนนำหลักของนปช.นั้นเนี่ย ชะตากรรมจะเป็นอย่างไรเราก็จะอยู่ ให้พี่น้องเห็นหน้านะเพื่อเป็นขวัญกำลังใจว่า ถึงจะทุกข์ยากยังไงก็ยังเห็นหน้ากันอยู่
ขอบคุณครับ
นะ